Eh, nak suruh ngaji sini sungguh ke anakmu tu. Kau lah tak molek mana ni lepas anak kursi. Budak duk tubik luar rata lagu ni ni. Nak mikir mula lah. Nak atas lah budak lompat pagar gapo guni duk mahai mutu.
นี่คือบทสนทนาของชาวบ้านในร้านขายข้าวแกงยามเช้า ที่พูดถึงโรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์ ฟังดูอาจจะโหดร้าย แต่มันคือความจริงที่เราต้องยอมรับอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย ในบางวันที่ฉันตั้งใจเตรียมการสอนมาอย่างดี และเดินเข้าห้องเรียนอย่างเบิกบานใจ พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ แต่กลับพบว่านักเรียนหายไปเกือบทั้งห้อง เนื่องจากพากันไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำ ชกต่อยกัน จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ทุกคนในโรงเรียนต้องกลับมาทบทวนบทบาทของการเป็นสถานศึกษาใหม่ ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป เพื่อไม่ปล่อยให้ปัญหาร้ายแรงเช่นนี้คงอยู่ไปเรื่อยๆ ทำร้ายเด็กและความหวังของผู้ปกครองต่อไป จึงประชุมเพื่อทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนอย่างจริงจัง จนเกิดนวัตกรรม นาวีบปอดูแลนักเรียน กรอบการดำเนินงาน นาวีบปอดูแลนักเรียน ประกอบด้วยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ผู้นำองค์กรชุมชนทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนานักเรียนไปด้วยกัน ดั่งฟันเฟืองที่หมุนพร้อมกัน ผลักดันเป็นลมที่พัดเรือใบให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า ด้วยความร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่น โดยผ่านกระบวนการ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมชื่นชม ตาม หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รู้จัก รู้จักนักเรียนรายบุคคล สอง รู้ตัว คัดกรองนักเรียน สาม รู้เสริม ส่งเสริมพัฒนา สี่ รู้ป้อง ป้องกันช่วยเหลือ ห้า รู้ฝาก ส่งต่อ หก รู้ดี ปรับปรุง โดยใช้วิธีการต่างๆที่หลากหลายเหมาะสม เช่น โครงการคุณธรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมปลูกกตัญญูสู่ชุมชน ตลอดจนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกกลุ่ม หนึ่ง ใกล้ตา กลุ่มเสี่ยง ซึ่งครูที่ปรึกษาจะต้องจับตาพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอ สอง ใกล้ใจ กลุ่มปกติ เน้นการเสริมสร้างทัศนคติเชิงบวก เสริมสร้างให้เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น สาม ใกล้กาย กลุ่มมีปัญหา ซึ่งครูที่ปรึกษาตลอดจนครูทุกท่านในโรงเรียน จะติดตามให้ความห่วงใย ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดมากที่สุด โดยเน้นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ สร้างพื้นที่ปลอดภัย และความรู้สึกไว้ใจแก่นักเรียน บูกิตประชาอุปถัมภ์ เปรียบเสมือนนกน้อยๆที่อยู่ในหุบเขา ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ใครมองมาก็มีแต่ทัศนคติเชิงลบ เพราะภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่างๆนานาในอดีต ในวันนี้ ฉันและบุคลากรทุกคนในโรงเรียนได้ลบมันออกไปแล้ว เราไม่ได้ต้องการอยากชนะใคร เราเพียงต้องการให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ที่นี่ก็สามารถเสริมสร้างนักเรียนให้มีคุณค่าในตนเองได้ ทำให้นักเรียนเปลี่ยนมุมมองมีทัศนคติเชิงบวก และทำให้นักเรียนรู้สึกปลอดภัยเสมอ เมื่ออยู่ในรั้วเขียวขาวแห่งนี้